เอาละครับผมช่วงนี้นะฮะวันนี้วันที่
ค่ะ
สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นวันแรกครับที่ศิลปินท่านหนึ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขา
ค่ะ
บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วปล่อยซิงเกิลถลำออกมาให้เราได้ฟังกันนะฮะและตอนนี้เขาอยู่ที่นี่กับเราเรียบร้อยแล้วบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ะ
สวัสดีครับ
บี้โอ
สวัสดีครับ
โอ
้ย้
ย
มาเต็มตัว
นี่วันนี้ เอส เอ็มเอส
อะไร
ถล่มทลายมากเลยนะ
อ๋อ
จริงเหรอ
ครับ
จริงค่ะ
จริงเหรอ
ฮะ
อ่าฮะก่อนอื่นเลยถามพี่บี้คำถามแรกเกี่ยวกับซิงเกิลถลำ
ครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปที่ซิงเกิลถลำกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
หัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อุ้ยถามเรื่องหัวใจกันเลยเหรอคะ
ไม่ได้ถามเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรนะ
อ่า
อัตราการเต้นของหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างเป็นปกติหรือยังจากเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนไปเจอท่านนายกประยุทธ์มา
ครับ
อ๋อ
แล้วเป็นคลิปให้ได้ชมกันอ่ะ
มีคลิปด้วย
อ่า
หน้าหน้าแบบเหมือนคนหัว
หน้าหน้าเหวอมากนะ
เหมือนคนจะหัวใจวาย
มีเหงื่อตก มีเหงื่อตกเป็นยังไงคะวันนั้น
เออเออตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนั้นเอ่อก็ไปกับสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะเนาะ
อืม
ค่ะ
เพื่อจะไปไปรณรงค์เรื่องของเอ่อมีอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยเสี่ยงในในการเป็นโรคมะเร็งอะไรเงี้ยแต่วันนั้นก็มีบูธหลายๆบูธมามีบูธเกี่ยวกับโอท็อปบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วพอท่านนายกมา
ครับผม เออ เออ
นักข่าวก็ถามเรื่องเกี่ยวกับเมื่อไหร่จะเลือกตั้งหรืออะไรเงี้ยท่านก็คงมีอารมณ์เล็กๆกันเนาะ
ค่ะ
อ่าอ่า
อ่าแล้วก็มาบูธนี้บูธนี้ก็มีอารมณ์มีอารมณ์มาเรื่อยแล้วใกล้ๆเข้ามาหาเราแล้วก็พอคุยบูธนั้นก็หันไปคุยนักข่าวด้วยอารมณ์เล็กน้อยคุย
ไกลเข้ามาเรื่อยไกลเข้ามาเรื่อย อ่า
ค่ะ
บูธนี้ก็หันไปคุยนักข่าวด้วยอารมณ์เล็กน้อยพอคุยแล้วพอใกล้เข้ามาแล้วเราก็อุ๊พอถึงเราปุ๊บแล้วอืมยังไงนะ <laughs> คือก็รู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้โดนด่าอะไรแต่ว่าเออบรรยากาศเฉยๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่านั้นเอง
อ่า ขอจับใจเธอหน่อย
เออ
เออ
เป็นแรงแค่ไหน
เออ เออ
คือตื่นเต้น ตื่นเต้นตอนนั้นตื่นเต้นมาก
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับท่านนายกด้วย
ค่ะ
อืม
ตอนแรกเพื่อนๆบอกว่าถ้ามีโอกาสบี้แกลองขอท่านเซลฟี่สิ
อ่า
เราบอกโอ้ยไม่เอาหรอกถ้ามีโอกาสลองดูครั้งหนึ่งในชีวิต
อ๋อ
อ่าฮะ
ค่ะ
โอ้โหไม่มีโอกาสนั้นเลยครับผม
ไม่มีโอกาสนั้นเลย
ยืนยิ้มอย่างเดียวก็พอครับผม
อ่า
เห็นเห็นจะรับปากกาจะรับปากกา
เออ
เฮ้ย
อ่ะ
จะเอาปากกา
เฮ้ย
แฮ่
ถือเป็นนักร้องคนแรกของเมืองไทยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ที่จะปล่อยซิงเกิลแล้วมีนายกมายิง teaser ให้
อุ้ยพูดคนเดียวอุ้ย
อุ๊ย
เออ
นี่พี่แฟรงค์เปลี่ยนข้างนั่งดีกว่า
ดี
อ้าว
ระวัง
ดีดี
อ้าว
ระวังโดนเรียกไปปรับทัศนะ
เอาเคยเคยดูไหมล่ะที่เขาเอาเพลงถลำอ่ะมาให้ฟัง
ค่ะ
ใช่ใช่เพลงขยัก
พร้อมๆกับคลิปนี้
นี่ไงเข้ากับ moment นี้มากเลยนะ
เขากับ moment นี้มาก
ใช่เอาเอามาลอง
มีคลิปมาให้ดูกันอีกครั้งด้วยไปดูคลิปกันเต็มๆค่ะ
อ๋อฮะ
อ่า
ว่าฉันควรหยุดรู้ว่าจะเดินต่อไปหยุดไม่รู้จะเอายังไงใจมันสับสนให้ทนก็ไม่ไหวจะทำยังไง
นี่ครับดูครับ เอา โอ้ย
แบบนี้หยุด
ขอดูขอดูภาพเมื่อกี้เลยขอดูภาพเมื่อกี้เลย
ตอนสุดท้ายใช่ไหม
เออตอนสุดท้ายอ่ะมองบนคืออะไรมองบนเมื่อกี้คืออะไรอ่ะขอดูภาพเนี่ยดูมีมองบนจ้ะคืออะไรอ่ะคืออะไร
เออ นี่คืออะไรเรามองหน้าท่านหรือว่าเรารู้สึกยังไงคะ
มองตาท่านเราเรามองตาท่านคือเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนผู้ใหญ่ยื่นของมาให้แล้วก็จะเอาเอาคืนอ่ะขอบคุณครับอ้าว
ค่ะ
มองบนมองบนนี่ไม่ใช่เบื่อหน่ายอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่เหมือนคือแบบอ้าว
เออ
ทำไมเหรอทำไมไม่เอาปากกาให้เราเหรออะไร
เอ
อ่า
เงี้ยปรากฏอ๋อท่านจะเขียนอวยพรต่อให้ด้วยให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยเราไม่รู้
อ อ
อ่า
เออืก็เลย
ม
แต่ว่าถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่องมันก็จะมองอ้าวเหรอแล้วก็ปกติไม่มีอะไรแต่พอมันหยุดปุ๊บอ้าว
เป็น moment นั้นเลย
ก็ เลยเป็น moment แบบนี้
เออนะครับผม
อ่าฮะ
เออ
เออดีนะ
ดีค่ะ
นี่คือ teaser นะครับผมที่ท่านที่ท่านนายกมาเล่นให้นะครับผม
ที่ ค่ะแล้วก็เราก็จะได้ยินซิงเกิลใหม่ด้วย
ครับ
อ่า
ถลำ
ถลำครับผม
ก็เลยได้ยินมาด้วยสำหรับ
อืม
ได้ยินมาด้วยครับผม
ท่อนฮุกเลยเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่บี้เล่าเลยดีกว่า
ครับผม
ก็เพลงนี้จะบอกถึงการที่เราทำอะไรที่มันผิดกติกานะแล้วเรามีรู้สึกมีความรู้สึกว่าเราลังเลเราไม่แน่ใจว่าเราจะทำดีเราไม่ทำดี
อืม อืม
แต่ว่าเหตุการณ์ไอการถลำเนี่ยเหมือนกับว่าเราเริ่มที่จะก้าวเข้าไปทำสิ่งนั้นที่มันผิดกติกาแล้วล่ะ
อืม
แล้วเพลงนี้เราเราจะโฟกัสไปที่เรื่องของความรักด้วย
อืม
อืม
อ่าฮะก็เลย
อืม
อืม
มาเป็นที่มาของเพลงถลำเพลงนี้ครับ
บี้เป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้พัฒนาฝีมือทางการทำงานมากขึ้นแล้ว
เออ ค่ะ
ครับ
อย่างเพลงนี้เนี่ย ไม่ใช่มาร้องอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ปั้นโปรเจกต์ขึ้นมาเอง
อืม
คือตั้งแต่เป็นตั้งแต่เป็นไข่เลยแหละอ่าขายเพลงเองเออ
เป็น embryo เหรอ
embryo ขายเพลงเองเลยอ่าเพลงนี้ตอนที่ไปขายขายยังไงเออเราจะไม่
ครับ
เออเออ
ถามว่าเออ
คือเมื่อก่อนเราก็จะดูคอนเซปต์เล็กๆน้อยๆแล้วก็วางคอนเซปต์หรือว่าทีมเพลงทำเพลงมาเราก็มีหน้าที่ตัดขอบนิดๆหน่อยๆออกไอเดียเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
ค่ะ
ครับผม
แต่เพลงนี้เราเราเริ่มขึ้นโครงเลยเราอยากได้เพลงที่ มีกลิ่นอายที่หลายๆคนคิดถึงนะอย่างเช่นเมื่อประมาณช่วงหลายปีผ่านมาก็จะมีรักนะคะใช่ไหมคนก็คิดถึงกลิ่นนั้น
อืม อืม
มากมายใช่ไหมก็จะเป็นป๊อปกลิ่น
อืม
อาร์ แอนด์ บี และหลังจากช่วงนั้นผมมีโอกาสได้ทดลองงานเพลงในแนวต่างๆครับ
อืม
อย่างเช่นไปรักแท้แปลว่าเธอบ้างระวังคนกำลังเหงาบ้างไป
อ่า
หลายในในหลายหลายแนวแล้วเราคิดว่าเอ๊ะเออมันมีกลุ่มกลุ่มแฟนคลับเราที่คิดถึงแนวที่เป็นป๊อปที่มีกลิ่นอายของ
ค่ะ
อาร์ แอนด์ บี เล็กๆอย่างเงี้ยเขาคิดถึงกันเราก็เลยอืมแนวนี้แหละ
ครับ อ่า บอกโปรดิวเซอร์เลย
เราน่าจะเอากลับมาทำใหม่แต่ว่าตอนนั้นเราอายุประมาณยี่สิบต้นๆนะนะแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดตอนเนี้ยเราก็มีอายุโตขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าครับ
เราจะเอาเพลงเนี่ยมาทำให้มันโตขึ้นแล้วเราในร้องในรูปแบบที่มันโตขึ้นแบบไหนดีนี่คือจุดความคิด
ครับ
อืม
เริ่มต้น
อ่าฮะอ่า
อ่าก็เลยเอาไปขาย
เอาไปขาย
เอาไปขายก็เลย
เออและ
เออ
ค่อยๆรวมรวบรวมความคิดไปขายครับผม
ค่ะ
ก็คืออ่าคุณก็เคยผ่านการขายงานมาบ้างใช่ไหม
ครับผม
ซึ่งการขายงานครั้งแรกในโอกาสผ่านนี่ก็แทบจะยากนิดหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ขายแล้วก็โดนเด้งออกจากห้องแล้วก็ขายแล้วก็โดนเด้งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเราก็ขายมันผ่านครับผม
ผม
อ
อืมอืมอืมื
ม
ดูมันจะติดเร็วๆนิดๆนะขอโทษนะก็เพลงอ่ะเพลงอ่ะเพลง
เพลงเพลงนี้ใช่ไหม
อ่ามัน
มันเหมือนมันเหมือนแบบเป็นเป็นแง่แบบว่าเป็นตัวมารกับ
เออเพลง เออ
อ่าฮะ
ตัวดีแย่งแย่งยื้อๆกันอยู่อะไรแบบนี้ป่ะคะ
ใช่ใช่มันเหมือนกับว่าอารมณ์เหมือนกับว่าเวลาเราร้องเนี่ยช่วงแรกๆเรายังยังร้องเอ๊ะหยุดรู้จะเดินต่อไปลังเลหยุดไม่รู้จะทำยังไงแต่พอฮุกสุดท้ายเนี่ย
อืม
เราเริ่มถลำแล้วไงเราก็เลยไม่ร้องคำว่าหยุดละหัวใจเราไปละ
อืม
แต่ว่าคำว่าหยุดเนี่ยมันเป็นคอรัสทำหน้าที่ร้องแทนหยุดนะอย่าไปอย่าไปแต่ใจเรา
อ่าฮะ
อ๋อ
ไปเดินต่อไปหรือไม่ร้องคำว่าหยุดเลยในฮุกสุดท้าย
คือเราไม่ไหวแล้วระเบิดแล้วฉันจะไปแล้ว
เราไม่ไหวแล้วฉันจะไปแล้วฉันจะไป
แต่คอรัสมากลับมากลับ
กลับมาแบบหยุด
มา
มา
หยุดอะไรอย่างเงี้ย
มามามีเสียงกลงเสียงกลอง
อ่านั่นก็คือเป็นเป็นที่มาของคำว่าถลำนั่นเองมันคือเหมือนกับว่า
อ่า ครับผม
อืม
คุณเริ่มที่จะก้าวเข้าไปตรงนั้นแล้ว
มาฟังมีมีตัวเหมือนเป็นตัวมารและมีตัว
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
เทวดาบอกเฮ้ยหยุด
ตุ้ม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 อย่างนี้
อ่า
อ่าอย่างนี้ลองลองฟังดูลองฟังดูลองฟัง
อ่า ค่ะ
ครับ
ดูท่อนนี้ฝีมือพี่บี้
มา
หยุด รู้จะเดินต่อไป หยุด อันนี้ยังเริ่มลังเลก็ยังมีอาการร้องอยู่ ใจมันสับสนให้ทนก็ไม่ไหวจะทำยังไงแบบนี้ หรือว่าจะทำตามใจ
กลองก็แทนหัวใจเช่นกัน
อ้าว โอ้โห
ไม่รู้จะทำไงดี
สับกันเท่าไหร่
ห้ามใจเท่าไรไม่ฟังสักทีก็ใจมันไม่รักดี
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเริ่มต้นจาก
ผมชอบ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 
นะ
ผมสะใจ
ชอบ ชอบเสียงคอรัสด้วยนะเหมือนแบบหยุด
มันสะใจ อ่าอ่า
เนี้ยเหมือนแบบอย่าไปเลย
ผมชอบเสียงกลองมันเหมือนหัวใจที่มันกำลังเดือดอยู่นะ
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยเอ
อ่าฮะ
ออ่าฮะเหมือนเหมือน
ใช่
เออ
หัว
ซึ่งซึ่งตอนแรกตอนตอนแรกเนี่ยท่อนท่อนนี้ไม่มีเราก็หากันว่ามันมีอะไรขาดหายไปบางอย่างตอนท้ายอ่ะที่จะให้ลูกคนฟังแล้วรู้สึกว่ามันมันเป็นมันเป็นการถลำเรา
เออ
ครับผม
ก็เลยว่าจะทำเปลี่ยนคีย์สักครั้งไหมแล้วก็เปลี่ยนคีย์สักครั้งแล้วก็เปลี่ยนคีย์สักครั้งมันขึ้นขึ้นหยุดแล้วก็หยุดแล้วก็คือมันขึ้นไปอย่างเงี้ย
ในทางดนตรีการเปลี่ยนคีย์ทำให้อารมณ์มัน
ค่ะ
อารมณ์มันขึ้นอารมณ์มันขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
อืม
เราขึ้นด้วยดนตรีที่ยังไม่ไม่มีกลองแบบนี้มาดนตรีก็เหมือนฮุกแรกแล้วลองทำดูปรากฏว่าพอเปลี่ยนคีย์เริ่มสูงขึ้นไปร้องไม่ถึงครับ สูงเกินไปสูงเกินไปโอ้ร้องยากฟังยากด้วย
อืมอืม
ก็เลยเอาเอาการเปลี่ยนคีย์หนึ่งครั้งแล้วเอาดนตรีเข้ามาช่วยซัดกันเต็มที่
เห็นไหมเขาทำงานจริงจังนะ
เขาขายเป็นด้วยนะ
เอ
อ่าขาย
อ
เออ
งานเป็นขายงานเป็น
เออขายงาน
เออ
แต่ว่าก็แลกมาด้วยเหงื่อและน้ำตานิดหน่อย
เป็น นี่นี่คือผลงานที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาของผู้ชายคนนี้
ค่ะ
วันนี้จะได้ฟังกันอย่างแน่นอนที่นี่เที่ยงรายวัน
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราให้พี่ๆไปเตรียมตัวก่อน
ครับ
อืม
ได้ครับ
และเดี๋ยวได้ฟังกันสดๆแน่นอนสำหรับเพลงนี้นะคะเชิญพี่ๆเตรียมตัวเลยค่ะ
จ้านะครับผมนี่เป็นคนหนึ่งซึ่ง
ครับ
ตอนที่คนเริ่มประกวดเดอะสตาร์นะ
ค่ะ
ก็แก๊กก็แก๊กวันนี้พัฒนาความสามารถพัฒนาฝีมือของตัวเองมา
โอ้โห
จนมีส่วนร่วมในงานได้ถึงขนาดนี้
เราเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามผลงานเพลงของพี่บี้คือมันจะมีความแบบโอ้โหเรียกว่าถลำก็ได้เลยนะ
เออถลำ
ถลำให้ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อย
อ่าฮะวันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยสัมผัสนะจากเพลงของพี่บี้มาก่อน
ๆค่ะ
เราจะได้สัมผัสกับผ่านกับซิงเกิลนี้แหละความรู้สึกแบบที่เติบโตขึ้น
ค่ะ อืม
เริ่มแบบยอมรับความเร็วเล็กๆในตัวเองได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเริ่มโตแล้วนะฮะ
โตแล้วโตแล้ว
ผมจะพร้อมกันแล้วครับนี่คือโอกาสที่คนไทยประเทศจะได้ฟังเพลงนี้พร้อมๆกันผ่านทางจอช่องวันในรายการเที่ยงรายวันของเราบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขา
ค่ะ
ถลำครับ
หยุดหยุดหรือว่าจะเดินต่อไปหยุดไม่รู้จะเอายังไงเดินถึงไหม
ต่อไป <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดี
โอ
บี้ครับ
ครับผม
โอ้โหเพ้ลงดีมากค่ะ
เพลงถลำนะ
ถลำครับ
ค่ะ
ซึ่งปล่อยให้ดาวน์โหลดกันแล้ววันนี้
วันนี้ครับ
โอ้โหไพเราะเพราะเพลงมาก
พี่บี้คะปล่อยให้ดาวน์โหลดแล้ววันนี้แล้วรู้ไหมคะว่าตอนนี้แฟนคลับพี่บี้บอกมาว่าขึ้นอันดับหนึ่งใน
ครับ จ้ะ ว่า
iTunes Store แล้ว
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวถอยมาขอเชิญ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
สุดยอด
ขอเชิญถอยนิดแล้วกันครับ
มากครับเย้ได้บ้านหลังใหม่แล้ว
ค่ะ ขนาดนั้นเหรอ
เอาแล้ว
อ้าวโอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับ
เออ ค่ะ
ครับ
ผม
แล้วในเรื่องของ เอ็ม วี ล่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเริ่มถ่ายทำไป
อืม
ก็
หรือยัง
กำลังจะเริ่มถ่ายทำในอีกไม่ไม่ไม่กี่วันนี้นะครับแล้วก็สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้ชมกันแน่นอน
ครับ ครับผม
และบอกว่าเอ็ม วี นี้น่าติดตามมากนะครับว่าเป็น combination ใหม่ระหว่างผมและนักแสดงคู่นะ เราจะไม่บอกเป็นใครแต่เป็น combination ใหม่แน่นอน
นักแสดงคู่
โอ
ครับครับ
แสด้งคู่
นักแสดงร่วมนั่นเองอะเออหรือว่าเออเรากำลังจะหมายถึงว่านางเอกหรือว่านักแสดงร่วมคนอื่นๆอะไรเงี้ยอ๋อครับผม
นักแสดงร่วม อืมครับ
พี่ทำไม
ติดใจกับนักแสดงคู่
เออ
อยากรู้ไงว่าคือ
ผมมากเลย
เพราะปกติไม่ค่อยได้ยินคำว่านักแสดงคู่
คู่กับใคร
เออ
แต่ยังไม่บอกใช่ไหม
ก็พูด พูดผิด
เออ
ไม่คือแลดูพี่อุ๋ยดูอยากรู้ว่านางเอกคือใคร
นักแสดงร่วมได้เลยครับ
ใช่
เนาะ
อ่
เออ
อยาก
า
แล้วคือ
รู้ไง
คุณไม่คุณไม่สนใจพระเอกหรือว่าพระรองหรือว่านักแสดงร่วมที่เป็นผู้ชายคนอื่นเลย
แล้วอยากรู้ต่อไปว่า
ก็ก็สนใจบ้างฮะสนใจ
ฮะ
ครับ
บ้าง
พี่อุ๋ยก็รอดู
เขารอดู
ว่าจะถลำไปถึงไหน
ถลำไปไหนแต่วันนั้นผมเห็น
เออ
moment ถลำของพี่อุ๋ยนะผมนั่งดูรายการนี้อยู่ที่บ้าน
ยังไงคะ
หรือเปล่า
ตอนที่แป้งโกะเข้ามา
โอ้โห
อันนี้ดูจริงอันนี้ดู
ชัดมาก
ดูจริงครับ
จริง
ต้องหยุดเลย
หยุดเลยนะฮะหยุดเลย
นอกจากสิ้นเดือนนี้จะมีเอ่อมิวสิกวิดีโอให้ฟังกันแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
ให้ดูกันแล้ว
ครับ
ยังมีคอนเสิร์ตที่ต้องไปร่วมด้วย
ครับผม คอนเสิร์ตเพลงรักเพลงละครนะครับที่
ค่ะ
ครับ
เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นั่นเองนะฮะวันที่
ครับผม
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ใคร
อืม
อืม
ที่ชื่นชอบดูละครนะครับแล้วก็หรือว่าภาพยนตร์นะฮะหรือว่าละครเวทีที่หลายคนคิดถึงนะที่
ครับ
อืม
ค่ะ
เกิดขึ้นที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะเราก็จะเอาเพลงสนุกเพลงเพราะเพลงซึ้งกลับมาหวนร้องให้ฟังกันอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะไม่ใช่แค่บี้เท่านั้นยังมีอีกหลายคนมาก
ครับผมอีกหลายท่านเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นคุณกันคุณแก้มคุณ
ค่ะ
อืม
แกงส้มนะฮะคุณนัทมีเรียคุณนกสินใจ
ครับ อืม
พินต้านะฮะมีมีหลายท่านเลยมีคุณครูกฤษ
อ๋อ
The Voice ด้วยนะครับผม
เสียงดีๆกันทั้ง
อืม
เสียงดีทั้ง
นั้น
ค่ะเห็นเขาบอกว่าคอนเสิร์ตนี้นี่ต้องไปฟังสดๆเลย
นั้นนะฮะ ต้องมาสดๆเพราะว่าเราจะไม่ทำ ดี วี ดี ออกมาด้วยนะฮะเราอยากให้ทุกค้นได้บรรยากาศสดๆในนั้นถ้าเกิดคุณเห็น
โอ ค่ะ
ดี วี ดี เนี่ยแสดงว่านั่นคงเป็นของปลอมแน่นอน
ต้องมีซูมกันแน่ๆเลย
ต้องมีการซูมกันแน่ๆภาพเคลื่อนไหวนิดหน่อยนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะแล้วบางครั้งคุณจะเห็นเซอร์ไพรส์นะฮะเอ๊ะคนนี้ทำไมถึงมาร้องเพลงนี้แปลกจังเลยดีจัง
ครับ
ค่ะ
เลยหรือว่าเห็น combination ใหม่ๆ
ครับ
อ่าผมอาจจะเคยคู่กับหนูนาในเพลงนี้
อืม
ผมอาจจะไปคู่กับพี่นกสินใจในเพลงนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้แง้มๆนิดนึงนะฮะ
โอ้ โอ้น่าไปชมมาก
น่าชมมากซื้อบัตรนะไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะ
อ๋อ
ใช่ไม่มีดีวีดี
ซื้อบัตรนะห้ามขอบริษัทนะ
ซื้อบัตรนะซื้อบัตรนะอย่ามาขอนะเออลงทุนบ้างนะอะไรนะ
อ้าวตายละ ลงทุนสิลงทุน
แล้วก็ไม่มีดีวีดีด้วยนะ
เอ
ไม่มีดี
ต้องมาดูสดๆเท่านั้น
อนะครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้ปล่อยเพลงถลำครั้งแรก
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลยผมไม่รู้ว่าเป็นฤทธิ์กาแฟหรือว่าตื่นเต้นเพราะวันนี้แต่ว่าผมคิดว่าตื่นเต้นเนี่ยเพราะวันนี้จะมาปล่อยเพลงแน่นอน
ครับ
ครับผม
ฝากอะไรกับแฟน
แต่ดูดูแบบการแต่งตัวของเพลงนี้
ครับ
ก็จะออกแนวแบบไม่เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ
นี่นี่นี่ผมคิด
เนี่ยเนี่ยดูเห็นไหมฮะ
ถลำไง
คอนเซปต์ชุดนี้เอง
เอาจริง
เหรอ
อ๋อเหรอ
เหรอคะ
อ่าคือผมอยากให้มันดูอยู่ตรงกลางอ่ะระหว่างความที่เป็น casual กับความที่เป็น formal อย่างนี้ก็คืออาจจะค่อนข้าง
อ่า
formal หน่อยใช่ไหม
ผมก็อยาก
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะ
ถ้าผมอยากเป็นพี่บี้ผมก็ต้องทำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่า
อ่าอ่าผมก็เป็นพี่บี้อะ
ใช่
ทำทำไมอ่ะก็
เอากล้องกล้องดูหน่อย
อันนี้อันนี้เริ่มถลำอันนี้
ดูก็ดูเขาเนี่ย
ไม่
ถลำลึก
ถ
ไม่ถ้าคุณ
เออ
ลำเนี่ย
ทำอย่างเงี้ยอีกอีกข้างอีกข้างหนึ่งคุณต้องยัดเข้าไปใช่ไหม
เอาเอามาเทียบเทียบเลยเทียบเลย
อ่า
อ่ะ
แต่ผมดีไซน์มาแล้วผมปล่อยสอง
ยัดเนี่ย
เดี๋ยวผมขอผมขอผมขอยืนคู่หน่อยดิฮะ
ข้างแต่ว่าสองข้างนี้ไม่เท่ากัน
เออ
โอ้ยมีข้อสองข้าง
ไม่เท่าไม่เท่า
อ่าสองข้างไม่
ยืนคู่ครับยืนคู่
ไม่
เท่ากัน
กัน
เท่ากัน
ผมดีไซน์มาแล้วนะฮะ
อันนี้อันนี้ถลำครับ
อ่าเนี่ย
อันนี้สะดุด
ครับ
อันนี้ถลอกครับผม
นะฮะ อ๋อนี่ตะลองเหรอ
เอ่อ กล้องกล้องไม่ต้องซูมเข้ามาแบบนี้นะครับ
ฮะ
เอ๊ะ
คือ
เอาให้เห็นเป็นภาพรวมๆครับผม
ซูมไกลๆหน่อยก็ได้
นะ
ไม่คือ
ครับผม
ฮะ
บางทีผมก็ไม่คิดว่าพี่ผมจะจะกล้าเล่นอย่างนี้
ผมอยากเป็นพี่บี้อ่ะผมไม่อยากเป็นพี่บี้ผม
อย่าไปยี่บี้นะเออ
พี่อุ๋ยสุดจริงๆค่ะวันนี้
อันนี้นะเดี๋ยวเราออกจากออฟฟิศกันเนี่ยพักเที่ยงอะไรเสร็จ
ครับ
อ่า
เราก็เข้าอย่างนี้เลย
อ่
ครับผม
ครับ
า
นี่ออกมาข้างหนึ่ง
หัวหน้าถามให้แต่งตัวไม่เรียบร้อย
เออ
ถลำอยู่ฮะ
นี่เพิ่งดูพี่บี้
เพิ่งดูพี่ มาแล้วก็อันนี้เนคไทนี่เหมือนจะเป็นเนคไทแต่ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่อีกอ้าว
นะผมแนะนำคุณอุ๋ยนะครับหาแถบสีใดๆก็ได้มาเย็บติดตรงนี้เลยฮะ
ครับ ได้ครับ
อ่า
เดี๋ยวกระดาษวาดเขียนของลูกที่บ้านเนี่ยครับ
พี่อุ๋ยต้องมีคอรัสมาดึงเยอะๆหน่อยละ
อยากให้พี่บี้ฝากบทเพลงใหม่ล่าสุดซิงเกิลใหม่ล่าสุดถลำกับ
ครับ
ครับผมก็ขออนุญาตฝากเพลงถลำด้วยนะครับวันนี้
แฟนๆหน่อย
ครับ
ปล่อยเป็นวันแรกนะครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องมีความรู้สึกว่าทำอะไรที่มันผิดกติกาบ้างแหละนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของความรัก
ครับ
และหลายๆคนก็อาจจะมีความลังเลและมีความถลำมันต้องเกิดขึ้นอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตนั่นแหละแต่ผมเกิดหรือว่าพี่แฟรงค์หรือว่าพี่อุ๋ยจะเกิดขึ้นหลายๆครั้งในชีวิต
ครับผม ไม่ไม่
อ้าว
ก็ตามนะฮะ
ไม่เคยไม่เคย
มีมุกด้วยนะฮะ
และแล้วความรู้สึกนี้ก็ถูกถ่ายทอดออกมาในเพลงถลำนะครับฝากไว้ด้วยนะรวมถึงดาวน์โหลดที่
ครับ
iTunes Store เค
ครับ
เค Box หรือว่าดอกจันหนึ่งสองสามรหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์สามครับผม
ครับก็ฝากนายกลุงตู่ด้วยนะครับจากสหรัฐแล้วก็โหลดเพลงพี่บี้ให้
ค่ะ
ใช
นายกลุงตู่
่
ครับผม
ดูด้วยครับ
เออครับผมวันนี้ผมพูดจริงครับมาวันแรกก็เสียงคุกเสียงตารางมากเลยนะครับผมนะครับผม
ผมช่วยผมช่วยฝาก
โดนเรียกไปปรับแน่นอน
เอาล่ะฝากด้วยนะฮะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของบี้ถลำครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับ
พักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมานับถอยหลังการประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบแปด ครับกับการวิเคราะห์ความน่าสนใจของสองภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเพศเดียวกัน
อ่า
อ่าสักครู่เดียวครับผ
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณบี้นะคร
ม
ยินดีครับผมั
ขอบคุณนะ
บ
มากเช่นกันครับ
คะขอบคุณ
มา
ขอบคุณมาก
นะคะ
แล้วก็ต้อง
ครับ
พี่
เซลฟี่กันหน่อยครับ
ครับ
ไม่รู้จะเอายังไง
หนึ่ง
ใจมันสับสนให้ทนก็ไม่ไหวจะทำยังไงแบบนี้ หรือว่าจะทำตามใจ